นายจ้างประกาศลดเงินเดือนทำได้หรือไม่ สวัสดีครับวันนี้มีคำถาม นะครับจากลูกศิษย์มาว่า บริษัทมีประกาศขอความร่วมมือ ที่จะขอลดเงินเดือนพนักงานและก็สวัสดิการบางประการ เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจนะครับเป็นประกาศแล้วก็จะมีการประชุม ชี้แจงพนักงานทราบ พนักงานก็ สงสัยว่านายจ้างทำได้หรือไม่ ในคำถามนี้เนี่ยอยากจะฝากถึงท่านที่เป็นนายจ้างแล้วก็ท่านที่เป็น HR แล้วก็ท่านที่เป็นลูกจ้างด้วยนะครับโดยเฉพาะลูกศิษย์ที่ถามอาจารย์มานะครับต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องที่เรากำลังจะ พูดคุยกันเนี่ยคือเรื่องสภาพการจ้าง นะครับแล้วนายจ้างกำลังจะเปลี่ยน สภาพการจ้างของตัวลูกจ้างนะครับ จะทำได้หรือไม่ และประเด็นไหนที่ทำได้เลยโดยไม่ต้องขอความยินยอมประเด็นไหนต้องขอความยินยอมนะครับมาดูกันก่อนครับว่าสภาพการจ้างคืออะไร นะครับสภาพการจ้างนั้นไม่ใช่เฉพาะเงินเดือนนะครับ สภาพการจ้างเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยได้บัญญัติไว้ว่าสภาพการจ้างหมายถึงเงื่อนไขการจ้างหรือการทำงานกำหนดวันและเวลาทำงานค่าจ้างสวัสดิการการเลิกจ้างหรือประโยชน์อื่นของนายจ้างหรือลูกจ้างอันเกี่ยวกับการจ้างงานและการทำงาน พูดง่ายๆครับก็คือเงื่อนไขที่นายจ้างเนี่ย นะครับได้กำหนด เอาไว้หรือตกลงหรือเจรจากันดังนั้นสภาพการจ้างเนี่ยจะมีอยู่หลักๆคือ3อย่างอย่างที่1คือสภาพการจ้างที่กำหนดโดยนายจ้าง เช่นอะไรครับ บริษัทจะจัดให้มีเครื่องแบบหรือยูนิฟอร์ม นะครับปีละ3ชุด บริษัทจะจัดรถรับส่งพนักงานเห็นไหมครับอย่างเงี้ยเขาเรียกสภาพการจ้างที่นายจ้างกำหนดขึ้น นะครับข้อที่2คือสภาพการจ้างที่เกิดจากนายจ้างและลูกจ้างเจรจาตกลงกันเป็นการเฉพาะตัวเช่น บริษัทตกลงรับนาย A เข้าทำงานในตำแหน่งวิศวกร นะครับเป็นแบบ specialist เลยเห็นไหมครับ บริษัทอยากจะจ้างเดือนละ 30,000 นายกบอกว่าขอ 50,000 ได้ไหมบริษัทก็เจรจาก็เอาอย่างนี้ละกันถ้าอย่างนั้นขอทดลองงานก่อน6เดือนนะเงินเดือน 40,000 แล้วกัน ถ้าทดลองงานแล้วเธอผ่านเกณฑ์นะฉันจะให้เธอ 50,000 แล้วก็ให้ 50,000 ตลอดไปเลยเห็นไหมครับแบบนี้เรียกว่าสภาพการจ้างที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกันเป็นการเฉพาะตัว แล้วก็อันที่3นะครับเป็นสภาพการจ้างในองค์กรที่มีคณะกรรมการลูกจ้างหรือสหภาพแรงงาน นะครับซึ่งสหภาพแรงงานได้ยื่นข้อเรียกร้องแล้วก็มีการตกลงกันอย่างนี้นะครับสภาพการจ้างก็มีอยู่3อย่าง นะครับ กฎหมายบัญญัติไว้ว่าสภาพการจ้างเนี่ยนะครับเมื่อได้ตกลงกันไปแล้วหรือได้ประกาศไปแล้วนะครับห้ามมิให้นายจ้างเนี่ยทำสัญญาจ้างที่ขัด ต่อสภาพการจ้างนั้น เว้นแต่ จะเป็นคุณแก่ลูกจ้างยิ่งกว่า ใช่ไหมครับ เอามาแปลง่ายๆก็คือเมื่อนายจ้างตกลง จะให้ เงื่อนไขการจ้างการทำงานค่าจ้างสวัสดิการ หรือประโยชน์อื่นใดแก่ลูกจ้างแล้ว นะครับและลูกจ้างก็ไม่ได้สงวนสิทธิ์ว่าจะให้แค่ปีนั้นปีเดียว นะครับประกาศว่าจะทำตลอดไปนะครับต่อมานายจ้างจะเปลี่ยนมีอยู่2เงื่อนไขครับเงื่อนไขที่1ถ้าเปลี่ยนแล้วเป็นคุณแก่ลูกจ้างยิ่งกว่าเดิมนายจ้างประกาศได้เลยโดยไม่ต้องขอความยินยอมจากลูกจ้างเช่นนะครับนายจ้างประกาศเลยว่าเนื่องด้วยในสภาวะเศรษฐกิจขณะนี้เป็นทิศทางที่ดีของบริษัท นะครับปกติบริษัทจะขึ้นเงินเดือนทุกสิ้นปีแต่ในปีนี้บริษัทจะปรับเงินเดือนให้พนักงานเลยทุกคนคนละ 2% อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นการเปลี่ยน สภาพการจ้างคือปรับเงินเดือนขึ้นแล้วให้เพิ่มขึ้นทุกคนคนละ 2% ถือว่าเป็นคุณใช่ไหมครับแบบนี้ไม่ต้องขอความยินยอมจากลูกจ้างสามารถทำได้เลย แต่ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างใดไม่ต้องเป็นโทษนะครับแค่เป็นคุณแก่ลูกจ้างน้อยลงกว่าเดิมกฎหมายก็ไม่ให้ทำแล้วยกตัวอย่างเช่นเนื่องด้วยสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดีนะครับพนักงานเราขอลดเงินเดือนพนักงานทุกคนคนละ 10% นะครับจึงแจ้งมาเพื่อทราบครับแบบนี้ไม่ได้นะครับ ไม่มีผลทางกฎหมายนะครับแล้วก็ ถ้าพอต่อมาถึงสิ้นเดือนนายจ้างไปลดเงินเดือนทุกคนเลยคนละ 10% แบบนี้ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะไปร้องเรียนต่อสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานหรือยื่นฟ้องต่อศาลแรงงานได้ว่านายจ้างนั้นเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างโดยไม่ได้รับความยินยอมจากลูกจ้างเห็นไหมครับหรือในกรณีที่ลูกจ้างจะลดสวัสดิการตรงนี้เนี่ยต้องแยกให้ออกนะครับเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องของเครื่องแบบถูกไหมครับสมมุติว่าบริษัทประกาศจะให้สวัสดิการเป็นยูนิฟอร์มปีละ3ชุดที่ผ่านมาหลายปีเนี้ยเป็นเสื้อช็อปผ้า 100% cotton นะครับเอวลอย กางเกงเป็นแบบ ผ้า cotton อย่างดีเลยแต่ต่อมา นายจ้างประกาศว่าบริษัทจะเปลี่ยน รูปแบบยูนิฟอร์มเป็นเสื้อโปโลแขนสั้นกางเกงวอร์มแต่ปีละ3ชุดเหมือนเดิมเห็นไหมครับกรณีอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างที่เป็นคุณแก่ลูกจ้างน้อยลงกว่าเดิมไหม ถ้ามองความรู้สึกได้ไหมครับ 100% cotton เปลี่ยนเป็นเสื้อโปโลรู้สึกมันถูกลงถูกไหมครับ แต่ในมุมมองของกฎหมายแรงงานเนี่ย นะครับอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวของอาจารย์นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงในสาระสำคัญไม่ได้หมายความว่าจาก3ชุดเหลือ2ชุด หรือจาก3ชุดแล้วไม่ให้เลยคือ3ชุดก็ยัง3ชุดเหมือนเดิมแต่ด้วยสภาพสภาวะนะครับหรือรูปแบบอาจจะต้องปรับเพื่อให้เกิดความคล่องตัวหรือสภาพการทำงาน ก็ถือว่าเป็นการปรับสภาพการจ้างเล็กน้อยอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปนั่งขอความยินยอมเป็นคนๆไปว่ายอมหรือไม่ยอม ประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากเอาไว้สำหรับ HR นะครับว่าการประกาศวันหยุดตามประเพณีหรือประกาศวันหยุดนักขัตฤกษ์แต่ละปีเนี่ยอันนี้เป็นสภาพการจ้างโดยกฎหมาย เพราะกฎหมายบังคับว่านายจ้างต้องประกาศวันหยุดตามประเพณีให้ลูกจ้างทราบนะครับโดยรวมวันแรงงานแห่งชาติเข้าไปด้วยปีหนึ่งไม่น้อยกว่า13วันทำงานพอนายจ้างประกาศไปแล้วเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขในการหยุดงาน นะครับพอประกาศไปแล้วต่อมานายจ้างจะเปลี่ยนเช่นประกาศว่าวันนี้วันหยุดสมมตินะครับวันหยุดวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาอย่างนี้นะครับ พอต่อมาอีก1สัปดาห์จะถึงวันหยุดนี้นายจ้างประกาศอะไรเนื่องจากวันหยุดในสัปดาห์หน้าเป็นวันหยุดวันวิสาขบูชามีงานเร่งด่วนจะต้องส่งออกให้ทันบริษัทจึงจะขอเปลี่ยนโดยเอาวันวิสาขบูชาเป็นวันทำงานปกติแล้วเอาอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวัน ทดแทนวันวิสาขบูชา อย่างนี้เนี่ยนะครับ ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างที่เป็นคุณแก่ลูกจ้างน้อยลงกว่าเดิมถ้าลูกจ้างไม่ยินยอมนะครับนายจ้างจะบังคับไม่ได้ แปลว่าถ้าถึงวันนั้น ต่อให้นายจ้างประกาศว่าลูกจ้างต้องมาทำงานไม่มาทำงานในวันวิสาขบูชาจะถูกลงโทษฐานละทิ้งหน้าที่อย่างนี้คำสั่งนั้นก็เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างที่เป็นคุณแก่ลูกจ้างน้อยลงกว่าเดิมและลูกจ้างไม่ได้ยินยอมด้วย นะครับก็พอจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามนะครับคอมเมนต์มาท้ายคลิปได้เลยนะครับ